เด็กๆสนุกกันมากเลยล่ะ ว้าว ลานาเธอเก่งเรื่องนี้มากเลย แต่แอชลีย์ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน เรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์น่ะ โอเคสาวๆ ถึงเวลาบอกลากันแล้วล่ะ หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ ฉันว่ามีคนมารับเธอแล้วละจ้ะลานา จริงเหรอคะ จริงสิจ๊ะ ไปเลยจ้ะ ว้าว นี่มันเฮลิคอปเตอร์ของจริงเลยเหรอ บ๊ายบายลานา มาเยี่ยมกันบ้างนะ ว้าว ตอนนี้ตาเธอแล้วล่ะ แอชลีย์แล้วเฮลิคอปเตอร์ของหนูอยู่ไหนล่ะคะ นี่ไงล่ะจ๊ะ โห ไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะ โอเค ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วล่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ตอนนี้พวกเธอก็มีครอบครัวใหม่กันแล้ว นี่บ้านใหม่ของหนูนะจ๊ะ หวังว่าหนูจะชอบมันนะ พวกเราต้องขึ้นลิฟต์ไปข้างบนกันจ้ะ ว้าว หนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ไว้เจอกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ โอ้ว้าว มันเร็วมากเลยอะ ถึงแล้วเหรอเนี่ย บ้าไปแล้ว พวกนี้มันของฉันหมดเลยเหรอ เจ๋งไปเลยอะ ฉันได้แต่ฝันถึงเรื่องพวกนี้มาตลอดชีวิตเลย ดูน้องหมีตัวนี้สิ นายจะต้องเป็นเพื่อนกับฉันนะ นี่มันทีวีจริงๆเหรอเนี่ย ฉันฝันไปหรือเปล่าวะเจ๋งสุดๆเลย
Wow.
อย่างกับฉันเป็นเจ้าหญิงเลยอะไหนลองดูหน่อยสิหวัดดีจ้ะลูกรัก เป็นยังไงบ้าง ลูกชอบไหมจ๊ะ ชอบมากเลยค่ะ ที่นี่ดูดีมากเลย อันนี้เหมาะกับหนูไหมคะ หนูดูดีมากเลยจ้า พวกเราถึงแล้วล่ะ วุ๊บส์นั่นมันอะไรกันน่ะ ใช่แล้วล่ะ แล้วตอนนี้จะทำยังไงกันเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวพ่อแม่ก็หาวิธีแก้ได้เองแล้วนะ คุณพ่อไม่มีเงินรู้วิธีจัดการกับของพวกนี้อยู่แล้ว เรียบร้อยแล้ว เข้าได้แล้วเห็นไหมง่ายจะตาย เข้าไปได้เลยนะจ๊ะแอชลีย์ เดี๋ยวพวกเราจะพาหนูไปดูรอบๆ ที่รักพวกเราต้องปิดประตูกันก่อนนะ โอเค ฉันว่าน่าจะได้แล้วล่ะ เร็วเข้าไปดูบ้านของพวกเรากันดีกว่า ว้าว นี่เตียงของหนูเหรอคะ ชอบมากเลยเลยค่ะ มันสบายมากเลยอะต่างกับบ้านเด็กกำพร้าสุดๆ ใช่แล้วล่ะ มันก็ตกแต่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะ พวกเรามาแล้วจ้าเถิบไปหน่อยนะจ้าเด็กน้อย พวกเราจะนอนด้วยกันเลยเหรอคะ แน่นอนสิจ๊ะ แล้วหนูเห็นเตียงอื่นไหมล่ะ หืม นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆเลยอะ นี่ระวังหน่อยสิคะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ค่อยมีที่ส่วนตัวสักเท่าไหร่หรอกนะ ซอมบี้วันสิ้นโลก หนูชอบดูเรื่องนี้มากเลย ดูสิเธอเจ๋งมากเลยใช่ไหมคะ หนูชอบเธอมากเลยอะ อยากเจอเธอจัง อืม เข้าใจแล้วล่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณพ่อสุดร่ำรวยจะช่วยจัดการให้เอง นี่ไงล่ะจ๊ะ ลูกรักดูซิว่าใครมา เจนเหรอ เป็นไปไม่ได้อ่ะ นี่เธอตัวจริงหรือเปล่า แน่นอนสิจ๊ะ อยากจะมาเล่นกันไหม เจ๋งสุดๆไปเลย อย่างกับความฝันเลยอ่ะ งั้นพวกเราปล่อยให้พวกเขาสนุกด้วยกันดีกว่านะคะที่รัก นี่ของคุณนะครับ สนุกให้เต็มที่เลยนะ มาเซลฟี่กันหน่อยไหมคะ เพื่อนหนูต้องอิจฉาแน่นอน งั้นตอนนี้มาสนุกกันดีกว่า หนูเก่งมากเลยจ้า มาแปะมือหน่อยเร็ว หนูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณอยู่ที่นี่จริงๆด้วยอ่ะ นี่อันนี้ของหนูจ้ะ งั้นเดี๋ยวแม่ทำผมให้เองนะจ๊ะ โอ้ไม่นะ ใครปิดไฟเนี่ย ช่วยด้วย หนูกลัว ใจเย็นก่อนนะจ๊ะแอชลี่ ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกจ้ะ เดี๋ยวคุณพ่อเขาก็ไปจัดการให้เองแหละ นี่มันโรงละครแสงและเงาไงจ๊ะ ไม่เคยได้ยินหรอ ฉันคือหมาป่าตัวร้าย ร้ายกาจที่สุดเลย ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่กลัวนายหรอก เยี่ยมไปเลยอะ เร็วเข้า สู้เขาให้ได้นะ ไฟกลับมาแล้ว กลับมาสักที แม่คะ พ่อคะ ไฟกลับมาแล้วค่ะ พวกเราสนุกกันมากเลยเนาะ หนูหิวแล้วว่ะ หนูหิวแล้ว นี่มีใครอยู่ที่นี่ไหมคะ ผมมาบริการคุณแล้วครับ จะรับอะไรดีครับ อยากได้อะไรที่เร็วๆ แล้วก็อร่อยสุดๆเลยนะคะ อืม รับทราบครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ มื้อค่ำเพื่อสุขภาพใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เรียบร้อย คุณผู้หญิงครับ ของที่คุณสั่งมาแล้วครับ อิว นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นจะดูน่ากินตรงไหนเลย ฉันไม่กินหรอกนะ เอาไปทิ้งเลยไป บางทีมื้ออาหารของครอบครัวสุดร่ำรวยมันก็เข้าใจยากสักหน่อย มันต้องแบบนี้ รวดเร็วแถมอร่อยอีกด้วย หอมมากเลยอะ ฉันชอบกินบะหมี่มากเลย นิสัยมันก็เปลี่ยนยากเลยเนาะ อยากรู้จังเมื่อไหร่พวกเขาจะทำอาหารให้ฉันสักที แม่คะพ่อคะ หนูต้องรออีกนานแค่ไหนเหรอคะ หิวแล้วเหรอจ๊ะ พวกเราเตรียมของกินไว้ให้หนูอยู่แล้วล่ะ นี่ไงล่ะจ๊ะ ลองเลยสิจ๊ะแอชลี่ นี่จริงจังหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะฟันของฉัน เจ็บมากเลยอะเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะลูกรัก หนูไม่ชอบกินขนมปังแบบนั้นเหรอ หนูว่าหนูเตรียมอะไรมาด้วยนะ นี่ไงล่ะคะ หนูบอกแล้ว หนูเอามาจากบ้านเด็กกำพร้าด้วยนะ พวกคุณจะต้องชอบมากแน่นอน ขอลองหน่อยได้ไหมจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้กินได้แล้วค่ะ โอ้ว้าว ฉันอยากลองชิมมันมาตั้งนานแล้วอะเต็มที่ไปเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ โอ้อร่อยมากเลย ใช่ไหมล่ะคะ อุ๊บ โทษทีนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าแม่จะอร่อยเกินไปหน่อย ไม่เป็นไรละค่ะแม่ เต็มที่ไปเลยค่ะ ถึงเวลาอาบน้ำแล้วล่ะ
อืม
ว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย
อืม
เฮ้ยเจ๋งไปเลย ฉันจะลองให้หมดทุกอย่างเลย ว่าแต่ฉันจะต้องเปิดน้ำตรงไหนกันนะ เยี่ยมไปเลย แล้วคราวนี้ฉันจะต้องทำยังไงเนี่ย ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะ บางทีตรงนี้ละมั้ง มันไม่เห็นจะ work เลยอะโอ้โถเอ้ย ฉันต้องทำทุกอย่างเองหมดเลยเหรอเนี่ย นี่ไงล่ะน้ำ ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ฉันก็อาบน้ำได้แล้วล่ะ ลานา ลูกทำอะไรของลูกอะจ๊ะ เอาสายยางนี้ทิ้งไปเลย หนูน่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ โอ้เหรอคะ ช่วยบอกหนูหน่อยสิคะคุณแม่ มานี่เลยจ้า ลงไปในอ่างได้เลย จริงเหรอคะ แน่นอนสิจ๊ะ ดูนะ แค่กดตรงนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวแม่ออกไปก่อนดีกว่า ว้าวอย่างกับพายุฝนเลยอะ ฉันเบื่อมากเลย ที่นี่มีอะไรให้ทำอีกนะ โอ้พ่อมีไอเดียแล้วล่ะ ดูนะหนูสามารถทำหุ่นกระบอกจากถุงเท้าแบบนี้ได้ด้วยนะโอ๊ยตายแล้วพ่อคะมันเหม็นมากเลยอะใช่แล้วพ่อก็ว่างั้นแหละ พอแล้วล่ะไรอันคุณไปอาบน้ำได้แล้วนะคะ เอางั้นเหรอครับก็ใช่นะสิคะ อาบน้ำมันสนุกจะตาย ใช่แล้วค่ะแม่ พวกเรารีบไปอาบกันเลยดีกว่าเร็วๆเข้าตามพ่อมาที่บ้านของเพื่อนบ้านสุดร่ำรวยเลยนะใช่แล้วล่ะ สนามหญ้าของเพื่อนบ้านปลอดภัยดีไปกันเลย พวกเรามีเวลาเหลืออีกไม่มากนะ ชอบอาบน้ำแบบนี้กันไหมล่ะจ๊ะสดชื่นมากเลยใช่ไหมใช่แล้วล่ะหนูชอบมากเลยค่ะส่งแชมพูให้ผมหน่อยสิครับที่รักเยี่ยมไปเลยแบบนี้ดีขึ้นเยอะ อย่างกับฉันที่เกิดใหม่เลยล่ะ อุ๊ปส์ ดูเหมือนจะมีคนมานะพวกเรารีบออกไปก่อนดีกว่า คุณพ่อไม่ค่อยมีเงินแล้วก็คุณแม่ไม่ค่อยมีเงิน ฉันว่ามีคนหายไปนะเดี๋ยวฉันช่วยจัดการเองแอชลีย์ แม่มีไอเดียแล้วล่ะ พวกเรามาแต่งหน้ากันหน่อยไหมจ๊ะ แม่ว่าช็อกนี้น่าจะใช้ได้นะเยี่ยมไปเลยค่ะแม่ เร็วเข้ามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวหนูทำต่อเองก็ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแอชลีย์แม่ว่าหนูน่าจะต้องการนี่นะจ๊ะนี่มันกระจกที่ทำมาจากฟอยล์เหรือเนี่ยแม่คะแม่เจ๋งที่สุดเลยโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยเรียบร้อยแล้วล่ะแม่คิดว่าไงคะ อุ๊ยตายแล้ว สวยมากเลยจ้ะ ลูกสวยมากเลยนะจ๊ะแอชลีย์ดูเป็นธรรมชาติมากเลยล่ะ ว้าวคุณแม่สุดร่ำรวยมีเครื่องสำอางเพียบเลยอะ ฉันต้องลองให้หมดทุกอย่างเลยมาเริ่มกันเลย ฉันว่าฉันต้องสวยขึ้นมากแน่นอน ลูกรักเกิดอะไรขึ้นหรอไม่ต้องห่วงนะคะพ่อมันก็แค่เครื่องสำอางนะคะไม่ได้เลยนะลานาแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยค่ะสวยจะตายต้องรีบจัดการเดี๋ยวนี้เลยพ่อโทรหาใครนะคะสวัสดีครับช่างแต่งหน้าหรือเปล่าครับพวกเราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยครับหยุดเลยนะคะพ่อพ่อทำร้ายจิตใจหนูมาสักที หวังว่าคุณจะช่วยได้นะครับโอ้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ จริงเหรอคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ได้เลยจ้ะลานาหันมาทางนี้หน่อยนะ perfect เลยใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ นี่แหละขั้นตอนสุดท้าย เรียบร้อยดูกระจกได้เลยจ้ะชอบไหมล่ะจ๊ะหนูชอบมากเลยค่ะ หนูสวยมากเลยอะ ฉันว่าฉันมีไอเดียที่จะให้ของขวัญเธอแล้วล่ะ แอชลีย์จะต้องชอบมากแน่นอน Perfect มาเริ่มกันเลยนะ คุณจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวคุณก็เห็นเองล่ะมันต้องเจ๋งมากแน่เงียบเลยนะเดี๋ยวเธอก็ตื่นหรอกโอเคแค่เอาโทรศัพท์ของเธอมาแล้วก็เอาปืนกาวมาแบบนี้ แค่ใช้ปืนกาวทำมันให้เป็นแบบนี้ จากนั้นเคสสวยๆก็พร้อมแล้ว เธอจะต้องชอบเคสสุดวิบวับนี้แน่นอน Happy Birthday นะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิดจ้า ว้าว อุ๊ยตายแล้ว มันสวยมากเลยอะพ่อแม่ของฉันนี่อย่างกับเป็นนักมายากลเลย นี่มันเคสโทรศัพท์ใหม่เลยเนี่ย เจ๋งไปเลย แต่อย่าลืมนี่ไปนะจ๊ะ ตอนนี้ขอพรได้เลยจ้า เทียนที่ทำมาจากไม้ขีดแล้วเนี่ย เจ๋งสุดๆไปเลยอะเยี่ยมเลยล่ะ ถึงเวลากินเค้กกันแล้ว การแบ่งกันกินคุกกี้แบบนี้มันดีจังนะ ใช่แล้วมันอร่อยมากเลย เยี่ยม ฉันว่าคุณพ่อคุณแม่สุดร่ำรวยของฉันต้องลืมวันเกิดฉันแน่เลยอะนี่มันฝันร้ายชัดๆ แย่สุดๆเลย ว้าว มีคนมาด้วยอะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก นี่ของหนูจ้า ว้าว หนูมีความสุขมากเลยค่ะ ว้าว ไม่จริงอะ ได้ ไอโฟน สี่เครื่องเลยเหรอ เจ๋งไปเลย ฉันเป็นเด็กที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ เธอมีความสุขมากเลยนะ ฉันว่านี่แหละคือสิ่งที่เธอต้องการ พวกเราดีใจมากเลยนะจ๊ะที่มีหนูเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน หนูรักทุกคนมากเลยค่ะ พวกเราก็รักหนูเหมือนกันจ้ะลูกรัก คุณชอบเรื่องราวการผจญภัยของเด็กทั้งสองคนกับครอบครัวใหม่ของพวกเธอไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow